กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ไปเปิดกล่องพัสดุนะ ไม่ใช่เปิดกล่องบลอสตาโอเค ไหนไหนก็มาแล้วนะ ผมเปิดเลยแล้วกันนะ เปิดยากนิดนึงนะ เพราะว่า จะว่าไงดีอะ คือ ผมอัดคลิปแบบใช้กล่องบังหน้าตัวเองไว้นั่นเองนะ มันทำให้ผมมองไม่เห็นกล่องชัดเจนนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ท่านกั๊กคนนี้ก็พยายามเต็มที่อยู่แล้ว <laughs> ในการเปิดกล่อง <laughs> เปลี่ยนทางก่อนแป๊บนึงไม่ถนัด แกะได้นี่หว่า ทำไมเปิดยากเปิดซะหากินตับมึงเนี่ย โอเคเปิดได้แล้ว โอเคครับคุณผู้ชม ห่วย <laughs> นี่มันห่ออะไรเนี่ยโอ้ ขายเนื้อให้ผมด้วย <laughs> เฮ้ย มือถือหล่นนะ เอาใหม่เอาใหม่ มือถือหล่นเฉย เช็ดลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค โอเคครับคุณผู้ชมได้มาแล้ว อันนี้ก็เอาทิ้งไป โอเค เดี๋ยวเราแกะซีลแกะเลยดีกว่า มาแกะเนี่ยแกะซาด้วยเนาะ โอ้ เล่มใหญ่อยู่นะ แล้วก็ได้ที่คั่นเป็นสยบฟ้าพิชิตปัตตภีเอามาทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหแทนที่จะเอาที่คั่นของเรื่องนี้มา <laughs> แต่ก็เอามาก็ถือว่าขอบคุณแหละ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็น ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน เล่มที่1เลยนะแม่ความจริงแล้วเนี่ยก็ฟังจากสปอยหลายๆคนว่าให้ซื้อตั้งแต่เล่ม4นะ แต่ผมคิดว่าซื้อเล่ม1มันเท่กว่าเล่ม4อะครับคุณผู้ชม <laughs> เก็บตั้งแต่เล่ม1มันเท่กว่าเก็บตั้งแต่เล่ม4อะนะ ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอนิเมะออกมา2ภาคแล้วนะ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยไปดูก็ลองไปตำกันก่อนได้นะครับก่อนที่จะมาซื้อ ไลท์โนเวลเหมือนผมเนี่ย ซึ่งภาค1เนี่ยก็จบไปแล้วนะส่วนภาค2เนี่ยกำลังเล่นเลยกำลัง ออกมา6ตอนแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ โอเคเดี๋ยวขอเปิดเลยแล้วกันนะ แกะเลยครับห่อมาไว้อย่างดีเลยนะแน่นหนาถือว่าโอเคเลย แต่มันจะไม่โอเคตอนที่กูแกะนี่แหละ <laughs> มือถือมันก็อย่าหล่นนะเฮ้ย <laughs> อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ มันไม่ work นะเฮ้ย โอเคครับคุณผู้ชมแกะไปแล้ว อันนี้ไปก่อน นี่สวยอยู่นะ ภาพปกเนี่ยจะเป็นนางไม่ใช่นางไม่ใช่นางไม่ใช่นางเอก <laughs> ตัวเดินเรื่อง <laughs> ส่วนคนหลังเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกนะ น่าจะชื่อว่า คิโยทากะ อะไรต่างๆอายาโนะโคจิคิโยทากะนั่นเองนะ ส่วนอีกคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยน่าจะชื่อ โฮริคิตะซูซุเนะละมั้ง โอเคเดี๋ยวเราเปิดสักหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งก็ มองไม่เห็นนะอันนี้เป็นภาพสีว่ะคุณผู้ชมถือว่าโอเคอยู่นะ ภาพสีสวยอยู่ นี่ไงนี่ไงเขามีชื่อบอกอยู่ โฮริคิตะซูซุเนะ แล้วก็พระเอกเนี่ยจะชื่อว่าอายาโนะโคจิคุงนั่นเองนะ นี่ชื่อเต็มอยู่นี่อายาโนะโคจิคิโยทากะ ส่วนอีกคนเนี่ยชื่อคุชิดะคิเคียวนั่นเองนะมหากาพย์การตอแหล <laughs> ต้องให้คนนี้ <laughs> โอเคอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเลย อุ้ยภาพสีหลายหน้าอยู่นะ ก็ นี่ มีหลายตอนอยู่ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12ตอนนั่นเองนะ ก็เปิดดูโอ้ อ๋อมีภาพตัวละครด้วยคือผมมองไม่ชัดนะตอนนี้ผมมองในมือถือคุณผู้ชม นี่มีภาพด้วยเดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหม ก็วาดได้ดีนะ เอาตรงๆคือกูวาดไม่เป็นหรอก <laughs> คิดว่าเขาวาดสวยนะ โอเคครับก็อย่างที่รู้ๆกันดีว่าของแพงเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะฟินิกนั่นเอง <laughs> ใครที่สนใจเนี่ยก็อยากลองไปตำกันได้นะที่ สำนักพิมพ์ฟินิกนั่นเองนะ ราคาก็200บวกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเตรียมเงินในกระเป๋าไว้เลย <laughs> แต่ว่าพูดตามตรงเลยนะ ใหญ่มากใหญ่มากครับคุณผู้ชม คือเล่มเนี่ยใหญ่มาก บอกเลยว่าของแร <laughs> ของมันต้องมีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอดูที่มันมีกี่หน้าวะ300กว่าหน้าเหรอ จบกี่หน้า300กว่าหน้าแล้วมั้ง น่าจะ300หน้าอะตีไปปิดตีไปคร่าวๆ300หน้าแล้วกันนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมชอบสวยมากเลย ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะบอกเลยว่า อ่ะเนื้อเรื่องคร่าวๆเลยก็คือพระเอกเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะอะไรโอโดอิคุเซอะไรผมไม่รู้ผมลืมมา <laughs> ซึ่งพระเอกเป็นคนที่เอาตรงฉลาดนะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองนั่นเองนะ เป็นคนที่เท่เอาตรงๆไปดูในอนิเมะใครที่สนใจอยากลองจำเนี่ยไปลองดูในอนิเมะก่อน ถ้าสนใจเนี่ยค่อยไปจับนิยายนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าได้ยินว่า ในอนิเมะเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะมันไม่เหมือนกับในนิยาย ประมาณนึงละมั้งแต่ว่าความสนุกก็ยังอยู่นะสำหรับในอนิเมะส่วนในนิยายเนี่ยยังไม่เคยอ่านผมอ่ะ เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะ อ่านจบแล้วจะเอามาพูดคุยดีป่าวะ <laughs> กูไม่อยากคุยเท่าไหร่เลย โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมแค่นี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วกันนะ ซื้อมาแล้วนั่นเองนะครับขอต้อนรับสู่ ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูภาค2ได้นะ ลิขสิทธิ์เนี่ยดูได้ที่ ภาค1เนี่ยมิวทีวีก็มีนะที่ YouTube นะมิวทีวี มิวไทยแลนด์ทีวีที่อะไรของมึงเนี่ยมิวไทยแลนด์ ส่วน ภาค1ซับไทยหรือแล้วก็ภาค2เนี่ยสามารถดูได้ที่บิลิบิลิแล้วก็ไอชีอีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนทางอื่นเนี่ยไม่รู้นะรู้เท่านี้นั่นเองนะครับ ลืมบอกไปมีภาคไทยด้วยนะ ดูได้ที่ เอาทางที่สะดวกแล้วกันนะมิวไทยแลนด์นะ YouTube มิวไทยแลนด์นั่นเองนะพิมพ์ไปแป๊บเดียวเขียนว่ามิวไทยแลนด์ภาษาไทยก็ได้นะหรือจะเขียนว่าขอต้อนรับ สู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนภาคไทยอะไรเดี๋ยวก็เจอเหมือนเดิมแหละเราไปอ่านได้เราไปดูได้ จะได้ตัดสินใจว่าควรแก่การดูต่อหรือเปล่า สำหรับเรื่องนี้นะแต่ผมขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะ คลิปนี้ปิดคลิปแล้วกัน